ไปเถอะ เราเปล่าไหม เราไประยอง แต่รายการไปนอนโรงแรม ใช่ไหม รายการเอาไปฝากก่อน เอารายการไปฝากก่อนลูก
ว่าแต่นี่จะขับรถไปที่ไหนอะเอาไลกาไปฝาก
ไประยองยะยองยะยา เพื่อไปชิม Chef's Table ของเชฟพลอย MasterChef ซีซั่นแรก
อืม
ดูมาแค่ซีซั่นเดียว
อ๋อแสดงว่าช่วงนี้อิน MasterChef ใช่ไหมคะ
อินโอ้เรื่องอาหารนี่ขอให้บอกอินอยู่แล้ว
โอเคอยากพูดอะไรไหมครับ
ครับ ถ่ายแล้วเหรอพี่
อือฮึ
เอาถ่ายแล้วเหรอ
อืม
ก็ตอนนี้ฮะเรากำลังใกล้จะถึงแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดแม่พิมพ์ใช่ปะ หาดแม่พิมพ์ ตรงโรงแรมที่เรากำลังจะไปเนี่ยฮะมันคือ Marriott ระยอง Resort and Spa ชื่อนี้แม่นแหละเพราะว่าผมกางแผนที่ดูมาตะกี้อยู่ข้างหน้านี้เองครับใกล้จะถึงเวลานัดแล้วด้วยอีกประมาณ20นาที ตื่นเต้น จะได้ชิมละ พี่แม็กตื่นเต้นไหมพี่ ไม่เหรอ
ไม่
ไม่เหรอ <laughs> โอ้โหอะไรวะ ตื่นเต้นเปล่า โอ้
ในขอเสียงตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ผมหรือ ตุ๊กตา
พี่ต้าครับ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอะจะได้ชิมแบบอาหารเชฟพลอยแล้วก็ตื่นเต้นมาตลอดทั้งทางเมื่อกี้อะพี่จะให้อยู่ดีๆเปิดกล้องแล้วตื่นเต้นมันก็ยังไงยังไงอยู่ก็ตื่นเต้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วฮะ โรงแรมระยอง Marriott Resort and Spa หิวนะ หิวแล้วนะ เขาเริ่มเสิร์ฟตอน6 โมง เรามาถึงก่อนครึ่งชั่วโมงเขาบอกให้ไป เช็คอินไม่ใช่เช็คอินดิเขาบอกให้ไปแจ้งล็อบบี้ที่ชั้น2ได้เลยฮะเขาให้มารอขึ้นรถไม้
รถอะไรครับ
รถไม้
ไม้อะไรอะ
ไม้อะ
รถไม้
ใช่
แต่ก็สงสัยนะทำไมเขาไม่ยอมใช้ของแท้
ทำไมอะ
ใช้รถกอล์ฟอยู่นั่นแหละ
มันอยู่ไกลไหมครับพี่
ประมาณสัก300 เมตรได้
อ๋อนิดเดียวเองนี่นะ อุ้ยน่ารัก โอ้พีชไอ้พูอยู่ตรงนู้น
คิดว่าวันนี้จะได้กินเมนูอะไรบ้าง
เอาจริงไหม ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยจริงๆเพราะว่าโปสเตอร์ที่เขาทำมาเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมากกว่าการเป็น fine dining เป็น chef's table ของเขา6คอร์สถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ราคาแปะไว้สถานที่ว่าอยู่ที่ไหน ก็คือไว้ใจมากๆเลยเนี่ยที่มากินอะ <laughs> ทั้งที่ไม่รู้ว่ากำลังจะไปกินอะไร ขอบคุณมากครับ ไอ้บริเวณเนี้ยฮะเขาเรียกว่า Fish Bar ซึ่งวันนี้เราจะกินข้าวกันที่นี่เลย จะบอกว่า จะตายแล้วที่ดีมากแล้วมาเจอกับนี่ มันแบบ Magic Hour พอดีอ่ะ มันคือการแบบ เขาเรียกว่าอะไรพระอาทิตย์กำลังจะตก กระทบกับแสงน้ำแล้วก็โอ้โหมีแต่สองเราอย่างเงี้ยจะบ้าแล้วตรงนี้ก็มีแหลมเมื่อกี้ แหลมแบบยื่นออกไปเล็กๆให้ผ่านไปเดินเล่นไหม ตรงนู้นลองไปเดินดูก็ได้ น่าสนใจ แล้วเนี่ยฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันตรงนี้เลยได้ยินเสียงทะเลซัด โรแมนติก โรแมนติก สวยเนาะ บรรยากาศหน้าแบบเอาจริงๆไม่ได้ว่ากันงี้นะหน้าขอแต่งงานโคตรแต่ยังไม่มีตังค์ <laughs> ไว้มีตังค์ไว้สปอนเซอร์เข้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะด้วยความที่เพิ่งดูไอ้ MasterChef ซีซั่นแรกจบอะ ใช้คำว่าติ่งก็ได้นะคือผมอะเป็นติ่งแบบเชฟน้ำฝนเชฟพลอยเชฟแก้วเชฟลิซ่า ทุกคนที่เป็นผู้หญิงในนั้นเลยนี่หว่า แต่ก็นั่นแหละ ข้างหลังอะเมื่อกี้เห็นเชฟน้ำฝนกับเชฟพลอยเขาทำงานอยู่ก็เลยแบบตื่นเต้นและกรี๊ดประมาณนึง กำลังกรี๊ดอยู่ ผมมีวิธีให้รายการ Go Viral ด้วย
คือ
เดี๋ยวผมจะไปว่ายน้ำเป็นท่าปลาโลมาปุ๊บแล้วก็เด้งออกมาฟึบชิมอาหาร เนี่ยข้างหลังมันมีนี่สระว่ายน้ำไง พี่เข้าใจว่ารออาหารหิวแล้วมันพูดไปเรื่อยปะเดี๋ยวเขากำลังจะเอาค็อกเทลเฮ้ยไม่ใช่ม็อกเทลมาให้กินแล้ว
นี่จะเป็น Passion Lagoon นะครับด้านในจะมี Passion Fruit แล้วก็ ปูกระเซาใช่ครับ
Passion fruit ฮะ
แล้วก็น้ำส้มนะครับ
ครับผม ปรุงด้วยอะไรนะเมื่อกี้ซอส
อะไรนะครับ
หมดอ๋อปรุงด้วยซอสแล้วก็น้ำส้มอ๋อ
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าชอบทานเค็มก็ทางนี้ก็จะมีเกลือให้ซิปนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะไม่มี ถ้าเกิดบางคนอาจจะไม่ชอบเกลือ
อ่า ได้ฮะขอบคุณครับ
ครับ
ให้พี่6คอร์สจริงด้วย ตามที่ เดาไว้เลยไม่ใช่เดาก็จำได้ไง มีอันแรกกินรีชมสวน กุ้งย่างกินคู่กับซาลซ่าผลไม้ หอม หอมคำเดียวเลยแล้วกันนะ ไอซอสซ่าผลไม้อ่ะ มันทำให้คำนี้สดชื่นมาก อยากให้เผ็ดกว่านี้อีกนิดนึง รวมๆเนี่ยอร่อย กุ้งก็สดมากเลย ดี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 ชิมแล้ว ไอ้ตะกี้ที่บอกว่าเผ็ด มากกว่านี้นิดนึงน่าจะดีอ่ะ ผมว่าได้แล้ว พอกินไปเสร็จอะรู้สึกว่ามันมี after taste ความเผ็ดของมันอยู่ร้อนปากขึ้นมาได้แล้วแหละผมว่าอร่อยด้วย เป็นการเปิดต่อมรับรสที่ดี ใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ปะ ต่อมรับรส
ใช่อาหารแล้วน้ำย่อย
อาหารเรียกน้ำย่อย ตอนนี้แบบน้ำลายฟูมปากเลย มาแล้วปะ <laughs> เมื่อกี้เชฟพลอยเขาก็ออกมาบอกตั้งแต่จานแรกก็คือไอเดียของเขาเนี่ยใช้ผลไม้จากทางระยองนี่เลย เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ความ fresh กุ้งก็เป็นกุ้งลายเสือจากระยองแถวนี้แหละ กินเข้าไปแล้วจานแรกอร่อย กำลังจะลองเมื่อกี้เชฟพลอยก็ออกมาบอกว่าจานนี้จริงๆมันคือซีซ่าสลัดแต่ไอเดียของมันเนี่ยคือคะน้าปลาเค็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความครีเอทีฟผมให้กระฉูดเลย เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นไง พร้อมกันทุกอันทุกส่วน อืม อืม
อะไร
อร่อย ตัวโคเก้ข้างในอ่ะ มันเป็น texture ที่เนียนปากมาก แล้วก็มันไปชนกับ ไอ้หนวดปลาหมึก ความคะน้าปลาเค็มอ่ะ มันมาเป็นกลิ่น มันไม่ได้เค็มตีขึ้นมาอะไรขนาดนั้น จานนี้ผมยังมองว่ามันมีความเป็นโคเก้เด่นกว่า แต่ว่าอร่อยนะ เราได้กลิ่นคะน้าปลาเค็มแบบอยู่ในปากเนี่ยอวนๆอย่างเงี้ย ประหลาดดี ชอบชอบชอบ ไอตัวซอสข้างล่างเนี่ยฮะ มันให้ความคะน้าปลาเค็มขึ้นมา มันเป็นกระเทียม เป็นผสมแองโชวีมาแล้วแหละ ไม่ผสมปลาเค็มมาแล้วแหละ เยี่ยมเลย หมดจานเลยเหรอ หมดจานหมดใจเลยเหรอ
กินไปเลย
อืม จานที่3ฮะ เมื่อกี้มีเชฟพลอยออกมายืนอธิบายด้วยว่าจานนี้เป็นจานซุปที่ตัวซุปเนี่ยก็ทำมาจากหอยนางรมเลย แถมยังมีหอยนางรมเป็นตัวให้มาด้วย หอยนางรมเนี่ยเอาไปหมักกับน้ำสับปะรดนี่แหละ มีแต่งกลิ่นด้วยโฟมมะนาว นี่ตัวนี้ แล้วก็เพิ่ม texture ไปด้วยเป็น Parma ham ที่ทำมาเป็นเบคอน อร่อยขึ้นทุกจานเลย ภาษาที่ หม่อมอิงเขาพูดไว้ว่าถ้าเป็นภาษาของคนชิมอาหารเนี่ยมันคือร้ายทั้งเนื้อร้ายทั้งน้ำอ่ะอย่างนั้นเลยตัวหอยนิ่มมากนุ่มมากอร่อยมากเดี๋ยวลองชิมดู พอมาเจอกับเบคอนกรอบๆแล้วซุปหอมๆอย่างเงี้ยนะตาย จานนี้ตาย10 เต็ม 10ฮะ อร่อยจริงๆนี่ไม่ได้พูดเล่นจริงๆเนี่ยไม่ได้อวยไม่ได้อะไรอันเนี้ยโคตรอร่อยเลยพวกพี่ไม่กินผมเอานะ พวกคุณไม่กินผมกินนะจริงๆนะ พวกคุณไม่กินผมกินจริงๆนะจานเนี้ย จานต่อมาฮะเมื่อกี้เชฟเขาออกมาบอกว่าจานนี้เนี่ยคือทำ Chef's Table เมื่อไหร่ก็ต้องมีจานนี้เพราะคนชอบกันมากๆมันเรียกว่าแม่ปูหลงรังโดยจะเป็นพาสต้าสปาเกตตี้วิธีการกินนะให้บีบมะนาวลงไปคู่กับต่างๆดอกไม้ที่เสิร์ฟมาด้วยเนี่ยเขาบอกว่ากินได้หมดเลย พร้อมกับปูนิ่มทอดตรงนี้ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงกรอบปะ กินเข้าไปแล้วมันกลายเป็นว่ามัน fresh สดชื่นสดชื่นเฉยเลย เพราะมะนาวสดที่บีบเข้าไป มีความเผ็ดนิดๆคล้ายๆต้มยำรวมๆแล้วมันคล้ายๆกับการล้างปากเพื่อไปกิน main ต่อ main dish ต่อเลยนะ โอเคเยี่ยมยังเยี่ยมเหมือนเดิมแต่ถ้าถามว่าชอบสี่จานที่กินมาชอบอะไรมากสุดอะ จานซุป จาน main ละฮะจาน main นี่เป็นปลาชื่อว่าโฉมงามพลัดถิ่นโฉมงามนี่เป็นชื่อพันธุ์ปลาของแถวระยองนี่เองเลยนะอันนี้ผมไม่เคยกินเลยไม่เคยได้ยินด้วยเนี่ยจะได้ชิมเป็นครั้งแรกวิธีการทำเขาเอาไป infuse กับข่าตะไคร้เครื่องเทศไทยทั้งหลายนะเพื่อเพิ่มกลิ่นแล้วทีนี้ก็เอาไปซูวีในน้ำกะทิทำให้ตัวเนื้อปลาเนี่ยมันจะนุ่มมากๆอันนี้เชฟเขาบอกมาส่วนข้างบนฮะจะเป็น crust ที่ทำมาจากมะพร้าวอันนี้น่าจะนึกภาพออกน่าจะไปกันกับปลาได้ดีมาพร้อมกับมันฝรั่งที่ต้มในน้ำสต๊อกไก่แล้วเอามา grill 2ด้านให้เพิ่มความหอมมากขึ้นตัว puree เป็นแครอท มีซอสกะทิเพิ่มขึ้นมาด้วยหน่อยนึง นะชิมเลย main ของวันนี้ <coughs> พอมันใช้เครื่องเทศไทยอ่ะไม่ว่าจะส่วนไหนนะกินเข้าไปปุ๊บกลิ่นความเป็นไทยกลิ่นกะทิกลิ่นเครื่องเทศอย่างเงี้ยมันจะตีขึ้นมาเลยมันจะกะทิกะทิหน่อยตัวปลาหอมมากซอสอ่ะมันจะกลิ่นคล้ายๆนะกับชูชีนิดนึงอร่อยอร่อย จานสุดท้ายฮะแน่นอนว่าเป็นของหวาน อันนี้เป็น coconut mousse มูสมะพร้าวนะ เสิร์ฟพร้อมกับ grilled peach เป็นลูกพีชย่าง มีไอติมวานิลาด้วย ข้างล่างนี่มีบิสกิตมาด้วย เยลลี่นี่จะเป็นเยลลี่ส้มผสมกับพีชใช่ไหมเมื่อกี้ที่ตัวเชฟเขาบอก เวลากินให้กินด้วยกัน อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรอะ
เมอแรงค่ะ
เมแรงเมแรงตัวนั้นตัวนี้เหรอ
ใช่
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย
มีฤทธิ์มากมายอู้เพลงเก่า เพลงเก่ามาก ต้องกินพร้อมกันหมดเลยใช่ไหม กินด้วยกันพร้อมกันทุกอย่างแล้วมันดีอ่ะ อร่อย ไม่รู้จะบอกว่ามันอร่อยยังไง พีชย่างก็อร่อย ตัวเมอแรงนี่ มันก็คล้ายๆขนมผิงใช่ไหมเมอแรงอ่ะ มันมีความคล้ายขนมผิง บิสกิตก็กลิ่นหอมดี มูสก็อร่อยฮะ บวกกันแล้ว ฟิน ดี ดีเลยอะ
มีไฟโอเคค่ะ
เอ้ยเพิ่งดูซีซั่นแรกจบเลยกำลังอินเลยฮะเพิ่งดูจบเมื่อวานซืนเนี่ยครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนั้นยังผมยาว
ใช่ยังผมยาวอยู่ ตัดนานแล้วครับ
เชฟพลอยตัดผมแล้วเท่มากเลย
จริงเหรอคือดีใช่ไหมนึกว่าทุกคนแบบว่าคิดว่าเป็นทอม
<laughs> ถ้าที่กรุงเทพจะตามไปกินที่บ้านละลินใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะใช่ค่ะมีเป็นโอมากาเสะค่ะจะเป็น portion เล็กๆ10คอร์ส
ได้ครับ เดี๋ยวไปอีก ได้ครับขอบคุณมากนะครับ เขินอ่ะ จริงๆเขินนะคือ ขอบคุณนะครับ
อิ่มไหมคะ
อิ่มครับ อิ่มกว่าที่คิดเยอะเลย
ถ้าไปกินที่ร้านจะอิ่มกว่านี้
<laughs> อันนี้คือขายอยู่ อันนี้คือขายอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปกินที่ร้านนะ คือด้วยความอย่างที่บอกอ่ะ เพิ่งดูจบ เอาจริงๆเมื่อกี้เชฟน้ำฝนเขาเดินมาเนี่ย เขินนะเว้ย คือเป็นติ่งอ่ะ เป็นติ่งในรายการเขาทำอาหารไทยอร่อยมากนะ ไม่เคยกินหรอก แต่มันดูน่ากินมาก ถ้าอยากให้ไปกินร้านไหนเม้นบอกกันได้แล้วเดี๋ยวจะพาไปกิน ถ้าว่าง ผมไม่ตามใจทุกคนหรอก อยากกินคุณก็ต้องไปตามเชฟพวกนี้เอง ไม่รู้จะได้กินอีกไหม แต่รอบหน้าพาไปร้านบ้านละลินแน่นอน รอติดตามได้เลย บ๊ายบาย
กดไลค์ให้ด้วยนะ
กดไลค์ด้วยนะ ลืม
กดแชร์นะ
Subscribe ด้วย Subscribe คลิปแรกอ่ะ ขอกำลังใจเยอะๆหน่อยจะได้มีกำลังใจทำต่อ
อาต้าเจี่ยะปึ่ง